สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JingJoe Krub เที่ยวกินแชร์นะครับคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไป All You Can Eat ร้านนี้เลยครับร้านอาหารเซนนะครับไปติดตามชมคลิปนี้กันนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในร้านอาหารบุฟเฟ่เซนแล้วนะครับวันนี้เราพาเพื่อนๆมาทานอาหารบุฟเฟ่ที่เซนนะครับเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ เขาจัดอัปเกรดเมนูใหม่นะครับดูรูปเล่มเมนูนะครับใหญ่มากนะครับเมนูสวยมากๆนะครับเป็น Grand Premium Buffet นะครับ ที่นี่เขาจะมี2ราคานะครับ ก็คือราคา799นะครับนี่ครับหน้าตาของ เมนูนะครับ799นะครับ ซึ่งเป็นซาซิมิและมากิ lover นะครับสำหรับตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเมนู ซูชินะครับ lover นะครับราคา599นะครับ แต่ว่า799เนี่ยทานได้ทั้ง2 part เลยนะครับคือ part นี้นะครับและก็ part นี้นะครับเยอะมากๆนะครับ100กว่าเมนูนะครับ เรียกว่าอิ่มกันจุกๆเลยแล้วกันนะครับ แล้วเลือกทาน799นะครับซึ่งทานได้นะครับ1ชั่วโมง45นาทีนะครับพอสั่งเสร็จเนี่ยครับเลือกเสร็จเขาก็จะให้ QR code นะครับ เราสามารถสแกนนะครับตัวนี้แล้วก็สั่งผ่านแท็บเล็ตได้เลยนะครับหรือว่าสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับซึ่งพอเข้าไปหน้าตาจะเป็นลักษณะนี้ครับเราสามารถกดสั่งอาหารเพิ่มได้เลยนะครับแล้วก็จะมีเมนูให้เราเลือกนะครับ อันนี้เราสามารถสั่งได้เลยนะครับนี่ฮะเมนูเยอะเลยฮะ เลือกไปเลยนะฮะ ตรงนี้เขาจะแยกเป็นหมวดหมู่ให้เราด้วยนะครับตรงนี้สามารถเลือกได้เป็น สลัดเป็นซูชิเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับนี่ครับ เครื่องดื่มได้หมดนะครับอันนี้รวมเครื่องดื่มแล้วนะครับราคานี้799รวมเครื่องดื่มแล้ว อาหารที่เราสั่งก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับเราสั่งออเดิร์ฟก่อนนะครับอย่างเช่นนี่ตัวนี้สลัดหนังปลาแซลมอนกรอบนะครับ ดูน่าทานมากนะครับ ดูกรอบๆนะเนี่ย กรอบจริงนะครับ มาครับ กรอบเสียงกรอบๆเลย อาหารเขาหลากหลายมากนะครับแล้วก็ สั่งแป๊บเดียวก็มานะครับไม่นานครับ มาแล้วครับ สีสันน่าทานมากๆ ร้อนๆเลยครับควันขึ้นเลย อร่อย อันนี้เบคอนเห็ดเข็มทอง อันนี้ควันออกนะฮะ เขาทำสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยฮะ อร่อยมากๆ อาหารที่เราสั่งไปก็เริ่มทยอยมานะครับนี่ฮะเริ่มจากปลาส้มสดๆนะฮะ นี่เลยฮะ สีสดน่าทานมากนะ หวานมากๆเลยนะครับ แล้วเราเอาไฮไลท์ที่เขา recommend นะครับอย่างเช่นนี้ข้าวหน้าเนื้อนะครับ นี่ก็ เนื้อชิ้นเบ้อเลย อร่อยมากนะครับอันนี้เขาเน้นซอสนะซอส อร่อยมากครับ อันนี้ก็น่าทานนะครับ ปลาแซลมอนนะครับ ย่างซีอิ๊ว กัน เราชี้ให้ดู อร่อยมาก อันนี้ข้าวหมูทอดกระทะร้อนนะครับเดี๋ยวเราให้ดูหน้าตาแล้วกัน นี่เขาทำมาร้อนๆเลยนะ ควันขึ้นเลย นี่ ก็ยังมีนี่นะ อันนี้หมูทอดแกงกะหรี่นะครับอันนี้เป็นเมนูที่เขา recommend น่าสั่ง นี่หน้าตา หมูทอดชิ้นเยอะๆ อร่อยมากๆนะครับ หมูนุ่มมาก เนี่ยซูชิมาแล้ว ใครชอบซูชินะครับรับรองไม่ผิดหวังครับคำใหญ่เต็มคำ อร่อยของเขาจริงๆอันนี้ไก่ทอดนะครับสลัดไก่ ไก่นุ่มอ่ะไก่นุ่มมาก ไก่นุ่มๆหวานๆอันนี้ ไก่กระทะร้อนนะครับ ทำร้อนๆเลยครับ ไก่เขากรอบ สดใหม่ อันนี้โทริยากินะครับ อันนี้ที่เขา recommend นะครับ เป็นซูชิ crispy tuna นะครับ ทานนะครับ ข้างในเหมือนข้าวปั้นทอดนะ อร่อยไปอีกแบบ อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกโรต่างๆนะครับ ซูชิโรนะครับ อันนี้จะเป็นกุ้ง คล้ายๆกุ้งเทมปุระนะ อันนี้เป็นเมนูอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ไม่ควรพลาดนะครับ อันนี้ California roll นะครับ หน้าตาน่าทานมาก มีไข่ ส้มๆ กรุบๆครับวันนี้เราก็พาเพื่อนๆนะครับ มาลองชิมอาหารบุฟเฟ่ต์สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ที่เซนนะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ รสชาติวัตถุดิบต่างๆ อร่อยมากๆนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีของหวานนะครับ อาหารออกเร็วมากนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องรีบนะครับ มีเวลาทาน 1 ชั่วโมง 45 นาทีนะครับ นี้เราก็ตบท้ายด้วยของหวานนะครับ มีทั้งชาเขียวนะครับ วานิลานะครับ บ๊วยนะครับ ครับวันนี้ JingJoe Krub ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ